กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับ วันนี้นำพระสวยๆเอามาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ รอบนี้ราคาพิเศษนะครับหลักร้อย ถูกๆเลยนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับราคาพิเศษนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับค่อยใจเย็นๆชมดูนะครับเลือกดูนะครับเผื่อมีพระที่ท่านถูกใจนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาชมองค์แรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกนะครับนี่ครับผมเป็นพระปิดตาและบางไผ่นะครับองค์ที่1นะครับเป็นพระปิดตาและบางไผ่เลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้นะฮะเนื้อเก่าเนื้อสวยครับผมเอา500บาทพอนะครับเอา500บาทนะครับEP นี้เอาแบบราคาพิเศษนะครับปิดตาแร่บางไผ่มี2องค์นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับมีเสี้ยนสวยๆเลยนะครับมีเสี้ยนสวยๆเลยนะครับองค์นี้ก็เอา500บาทนะครับ เอา500บาทนะครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปองค์ที่3นะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับพิมพ์2497นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้องค์ที่3นะครับผมเอา500บาทนะครับขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปองค์ที่4รายการที่4นะครับอันนี้องค์ที่4นะครับผม องค์นี้ก็เอา500นะครับองค์ที่4ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่5นะครับรายการที่5องค์ที่5นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับเลี่ยมกรอบเก่าเป็นพิมพ์พระรอดครับผมองค์นี้ก็เอา500บาทนะครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้เนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะครับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ ผงใบลานแช่น้ำมนต์นะครับอันนี้องค์ที่6ครับผมเอา500บาทพอนะครับ องค์ที่6นะครับผมต่อไปองค์ที่7นะครับอันนี้องค์ที่7นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับองค์ที่7นะครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับหรือโทรมาสอบถามถามไถ่ก็ได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับยินดีรับทุกสายนะครับผมองค์ที่7ผ่านไปนะครับต่อไปองค์ที่8นะครับ องค์ที่8นะครับอันนี้องค์ที่8นะครับองค์นี้ก็เอา500นะครับผม500บาทนะครับราคาพิเศษนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่9ครับ องค์ที่9ครับเป็นกะลาแกะนะครับหลวงพ่อน้อยนะครับนี่ฮะจานยันเต็มสูตรเลยนะครับหนุนดวงนะครับกะลาแกะหลวงพ่อน้อยจานยันเต็มสูตรนะครับ500บาทนะครับผม ต่อไปนะครับ <coughs> องค์ที่10นะครับองค์ที่10ต่อไปองค์ที่10นะครับ เป็นพระปิดตานะครับเนื้อสำริดนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผม เนื้อสำริดสวยๆเลยนะครับ องค์นี้ก็เอา500บาทนะครับผม500บาทนะครับ องค์ที่10นะครับต่อไปรายการต่อไปองค์ที่11ครับ อันนี้องค์ที่11ครับ ปิดตาเนื้อสำริดเหมือนกันนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับปิดตายันยุ่งนะครับ500บาทครับ รายการต่อไปนะครับ องค์ที่12นะครับนี่ครับองค์ที่12นะครับ อันนี้องค์ที่12นะครับผม500บาทนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่13นะครับเป็นพระหมู่ยานนะครับ องค์ที่13เป็นพระหมู่ยานนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ องค์นี้เอา500บาทพอนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ ต่อไปองค์ที่14ครับผมองค์ที่14นะครับราคาพิเศษนะครับอันนี้องค์ที่14นะครับ500บาทนะครับผม ต่อไปองค์ที่15ครับ อันนี้องค์ที่15นะครับอันนี้องค์ที่15นะครับ บางองค์ก็ซื้อมาเป็นพันนะครับอันนี้เอาราคามาเป็นโปรโมชั่นนะครับ เป็นพ่อร่วงนั่งนะครับสนิมแดงนะครับองค์ที่15นะครับ500บาทนะครับผมต่อไปองค์ที่16นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์ฐานแต้มนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแต้มเลี่ยมกรอบเก่าๆเลยนะครับองค์นี้เอา500บาทเหมือนกันนะครับ ผ่านไปนะครับองค์ที่16ต่อไปองค์ที่17นะครับ อันนี้องค์ที่17นะครับผม เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดท่ามาไฟนะครับองค์ที่17ครับผม500บาทครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปองค์ที่18นะครับนี่ฮะเป็นพระกรุนะครับองค์ที่18เป็นพระกรุนะครับสวยงามเลยนะครับ เป็นพระปางห้ามทุกข์ห้ามโศกนะครับ500บาทนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่19ครับผม องค์ที่19นะครับ องค์ที่19นะครับ อันนี้ก็เอา500นะครับผม500บาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาได้เลยครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมนะครับ เลี่ยมกรอบเลี่ยมเลนแบบโบราณแบบนี้เลยนะครับองค์นี้ก็เอา500บาทนะครับผม20นะครับ ต่อไปองค์ที่21นะครับเป็นเหรียญนะครับอันนี้เป็นพระเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าครับผมเลี่ยมเก่านะครับอันนี้500บาทเหมือนกันนะครับ ต่อไปรายการต่อไปนะครับเป็นพระซุ้มกอครับผม พระซุ้มกอนะครับผมองค์นี้เลี่ยมจับขอบกันน้ำนะครับเนื้อแดงๆเลยนะครับออกมะขามเปียกนะครับมีแร่ดอกมะขามนะครับองค์นี้ก็เอา500บาทนะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับต่อไปนะครับเป็นพระเปิมนะครับนี่ครับ เลี่ยมกรอบเก่าๆคลาสสิกแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมกรอบเก่าๆคลาสสิกแบบนี้เลยนะครับ500บาทนะครับ เอาราคาแบ่งปันนะครับส่วนมากจะ อยู่ที่500นะครับหลายองค์ก็ลดได้นะครับผมต่อไปเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับปี2500ครับผม500บาทนะครับ ต่อไปนะครับผมนี่พิเศษไปเลยครับ แต่ละวันก็ราคาเปิดไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เอา500พอนะครับแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับแคปหน้าจอมานะครับแอดมาทางไลน์นะครับ ต่อไปนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับผม รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ500บาทนะครับ มีอยู่2องค์นะครับนี่องค์ที่1อันนี้องค์ที่2นะครับมีจานนะครับนี่ฮะมีจาน นะครับมีจานสวยๆเลยนะครับองค์นี้ก็เอา500นะครับถือว่าราคาแบ่งปันนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นพระผงพระสามปื้มนะครับนี่ครับพระผงพระสามปื้มนะครับใครซื้อเยอะก็มีแถมนะครับซื้อเยอะมีแถมนะครับสามปื้ม500บาทนะครับต่อไปนะครับผมเป็นเสือกามช้างหลวงปู่ทิมนะครับเสือกามช้างหลวงปู่ทิมนะครับเสือกามช้างหลวงปู่ทิมนะครับ500บาทครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นรูปนะครับนี่ครับหลวงพ่อปานนะครับปียุค 2500 ขึ้นมานะครับน่าจะปี 11 หรือไม่แน่ใจนะครับ เก่านะครับผมเอา500บาทนะครับรูปหลวงพ่อปานนะครับต่อไปนะครับเป็นรูปอาจารย์เฮงไพวันนะครับอันนี้เป็นรูปอาจารย์เฮงไพวันนะครับผม อันนี้ก็เอา500บาทนะครับ ไปไวหน่อยนะครับพี่ๆไม่ทันยังไงแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้ นะครับต่อไปนะครับเป็นเต่านะครับผมนี่ครับผมเต่าหลวงพ่อเงินนะครับเต่าหลวงพ่อเงิน นะครับตัวนี้ก็เอา500แล้วกันนะครับเลี่ยมกรอบเก่าๆนะครับ ต่อไปนะครับผมผ้าหูยานนะครับนี่สวยมีหน้ามีตานะครับองค์นี้สวยมีหน้ามีตาเลยนะครับองค์นี้500บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับส่งฟรีนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญล้อแม็กนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับเหรียญล้อแม็กวัดหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีครับผมเอา500บาทเหมือนกันนะครับ ต่อไปรายการต่อไปเป็นพระมเหสวนนะครับนี่ครับผมพระมเหสวนนะครับ500บาทนะครับ มีอยู่2องค์นะครับอันนี้องค์ที่1นะครับ ต่อไปองค์ที่2นะครับอันนี้องค์ที่2นะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับผม500นะครับราคาเบาๆนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระผงหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่ครุฑนะครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ครุฑนะครับนี่เนื้อเก่าปึ๊กเลยนะครับเนื้อเก่าปึ๊กเลยเอาพิเศษ500พอนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะครับผมเนื้ออัปปาก้าปี21ดังหนุมานเชิญธงนะครับ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะครับปี21นะครับ500บาทครับ รายการต่อไปนะครับเป็นพระนางพญานะครับพิมพ์เขาโค้งนะครับ ค่อยๆดูนะครับใจเย็นๆนะครับ นางพญาพิมพ์เขาโค้งองค์นี้ก็500บาทนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นพระผงสุพรรณนะครับนี่ฮะเก่าๆเลย นะครับคราบรักราดำขึ้นตามองค์พระ สวยนะครับเอา500บาทพอนะตรงนี้ ผงสุพรรณนะครับ นะครับรายต่อ ครับ รู้สึกกล้องจะดีเลยนะครับ นี่ครับผม เป็นพระเชียงแสนนะครับสิงห์หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์สิงห์หนึ่งนะครับเป็นสนิมแดงนะครับตรงนี้สนิมแดงนะครับ เอา500บาทนะครับ ต่อไปนะครับมีอยู่2องค์นะครับเชียงแสนสนิมแดงมีอยู่2องค์นะครับนี่ครับ มีอยู่2องค์นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับต่อไปนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ขี่นกนะครับพิมพ์ขี่นกนะครับผม องค์นี้ก็เอาพิเศษนะครับผม500นะครับ ต่อไปนะครับการต่อไปจะเป็นหลวงพ่อกลวยนะครับเหรียญหลวงพ่อกลวยนะครับ วัดโคติตารามนะครับเป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองนะครับ500 บาทเหมือนกันนะครับผมมีอยู่2เหรียญนะครับ เหรียญเนื้อกระไหลทองมีอยู่2เหรียญนะครับ เอาเหรียญละ500นะครับพี่ๆนะครับอันนี้เหรียญที่2นะครับผม อันนี้เหรียญที่2ครับผม500 บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับต่อไปนะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเนื้อเก่าๆปึ๊กๆเลยนะครับเนื้อเก่าๆปึ๊กๆเลยนะครับตรงนี้ นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่องค์นี้เอา500เหมือนกันนะครับ500นะครับไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงเดี๋ยวแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับพระหลวงพ่อแดงนะครับปี2503นะครับหลวงพ่อแดงนะครับผม500 บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นนี่ครับผมหลวงพ่อโตนะครับบางกระทิงนะครับหลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับ องค์นี้ก็เอาราคาพิเศษนะครับผม500 บาทนะครับ ต่อไปรายการต่อไปจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เนี่ยเนื้อออกสำริดนะครับเนื้อออกสำริดนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่ฮะพิมพ์นิยมนะครับเนื้อสำริดนะครับ500 บาทนะครับ ต่อไปรายการต่อไปนะครับนี่ครับผมเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับวัดระฆังพิมพ์เจดีย์นะครับองค์นี้ก็เนื้อสวยนะครับองค์นี้ก็เนื้อสวยนะครับส่องดูเนื้อสวยหนึบนุ่มเลย500 บาทเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นเหรียญนะครับเป็นพระเหรียญนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับหลังท้าวเวสสุวรรณนะครับองค์นี้ก็เอาราคาเบาๆครับผม500 บาทนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้วัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยนะครับลงเขาเรียกอะไร รักนะครับลงรักนะครับรักน้ำเกี้ยงนะครับผมองค์นี้ก็500 บาทนะครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ไก่หาง3เส้นนะครับองค์นี้พิมพ์ไก่หาง3เส้นนะครับ500 บาทนะครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นพระสมเด็จนะครับนี่ครับผม พระสมเด็จวัดระฆังนะครับวันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับ500 บาทพอนะครับ เอาราคาพิเศษนะครับรวดเดียวเลยนะครับต่อไปนะครับนี่ครับหลวงพ่อกลวยนะครับหลวงพ่อกลวยปี21นะครับก็จะมีเหรียญอัปปาก้าอย่างละ2เหรียญแล้วก็เหรียญกระไหลทอง2เหรียญนะครับ นะครับผมเอาเหรียญละ500นะครับต่อไปนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์นี้ก็เนื้อสวยนะครับนี่ครับสมเด็จวัดระฆังองค์นี้เนื้อสวยนะครับนี่ นะครับผม500 บาทครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นนางพญานะครับผมพระนางพญา องค์นี้พิมพ์เขาโค้งนะครับนี่ครับพิมพ์เขาโค้งเนื้อออกเขียวมอยนะครับเนื้อออกเขียวมอยนะครับ500 บาทนะครับผม ต่อไปรายการต่อไปนะครับเป็นรูปหลวงพ่อปานนะครับอีกอันหนึ่งนะครับ ลืมบอกหมายเลขมาตั้งแต่ต้นนะครับเดี๋ยวพี่ชอบองค์ไหนก็โทรมาสอบถามแล้วกันนะครับหรือแอดไลน์มาได้เลยนะครับ อันนี้ก็เอา500นะครับรูปหลวงพ่อปานนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไป นะครับจะเป็นพระร่วงนั่งนะครับพระร่วงนั่งสนิมแดงนะครับนี่ครับพระร่วงนั่งสนิมแดง นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับพระร่วงนั่งสนิมแดงนะครับ500 บาทเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็น นี่ครับผมพระซุ้มกอนะครับพระซุ้มกอนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับที่อยู่ในกรอบเมื่อกี้มีอีกองค์หนึ่งนะครับก็เอา500 บาทเหมือนกันนะครับ รายการต่อไปนะครับหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์เสาอากาศปี05พิมพ์เสาอากาศนะครับ องค์นี้ก็เอา500 บาทนะครับราคาพิเศษนะครับราคาพิเศษนะครับ ต่อไปนะครับผม หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อสำริดเงินครับผม500 บาทเหมือนกันนะครับ รายการต่อไปนะครับนางพญาพิมพ์เขาโค้งอีกองค์หนึ่งครับอันนี้องค์ที่3นะครับ อันนี้องค์ที่3นะครับ องค์นี้ก็เอา500 บาทนะครับผมต่อไปนะครับองค์ที่4นะครับองค์ที่4 เอาไม่ใช่นะครับหลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อปาน นะครับนะองค์นี้ก็500 บาทนะครับแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับ0647561169นะครับต่อไปเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับวัดพะเนียงแตกนะครับ องค์นี้500 บาทนะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ เหรียญหัวโตรุ่นแรกนะครับนี่เลี่ยมกรอบเก่ากึกเลยนะครับองค์นี้สวยนะครับผ้าข้างในน่าจะสวยอยู่นะครับ มีจมูกอยู่นะครับ500 บาทนะครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นนี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อโตนะครับบางกระทิงนะครับรูปหล่อหลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับองค์นี้ก็เปิดเบาๆครับผม500 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับปั๊มซ้ำนะครับ หลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะครับเลี่ยมกรอบเก่า นะครับหน้าเปิดหลังนะครับ500 บาทนะครับ ต่อนะครับการต่อไป นะครับ พระหูยาวบุรีครับผม องค์นี้ ก็ครับ5 บาท ไปนะ เป็น500นะครับ500 บาทนะครับชอบองค์ใจองค์ 6476169ไปเป็นพระผงสุนะครับพระ ครับลงรักเก่าครับลงเก่านะครับก็500นะครับที่หนึ่งองค์ ต่อไปองค์ที่สอง องค์นี้ก็สวยนะครับองค์สุพรรณองค์ที่สองครับ500 บาทครับ องค์นี้หน้ามีตานะครับองค์นี้มีหน้ามีตาสามครับ5 บาท ต่อไปองค์ที่สี่ครับพระผงสุพรรณ องค์นี้ก็สวยนะครับเนื้อย่นย่นแห้งๆดีนะครับ เนื้อย่นย่นแห้งๆดีนะครับ ครับผมองค์ที่สี่ครับพระผงสุพรรณนะครับ500นะครับ ต่อไปองค์ที่ห้านะครับ อันนี้องค์ที่ห้าครับผม สวยงามนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับเป็นพระรอดบ้างนะครับพี่ๆพระรอดมหาวันนะครับ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับผมองค์ที่หนึ่งครับผม เอา500 บาทนะครับ องค์ที่1ครับ ต่อไปนะครับพระรอดองค์ที่2เป็นพิมพ์ต้อนะครับนี่ พระรอดองค์ที่2เป็นพิมพ์ต้อนะครับองค์นี้สวยนะครับพิมพ์ต้อองค์นี้นะฮะ องค์นี้สวยเลยนะครับ500 บาทนะครับผม ต่อไปนะครับ องค์ที่3นะครับพระรอดมหาวันนะครับอันนี้องค์ที่3นะครับผม500 บาทครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่4ครับผมพระรอดมหาวันเนื้อแดงครับผม นี่องค์ที่4ครับ500 บาทครับ รายการต่อไปองค์ที่5นะครับองค์ที่5อันนี้องค์ที่5นะครับผม ต่อไปองค์ที่6นะครับต่อไปองค์ที่6สวยนะครับนี่ครับมีเส้นน้ำตกมีเส้น อะไรสวยงามนะครับนี่องค์ที่6ครับผม500 บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่7ครับ องค์ที่7อันนี้องค์ที่7นะครับผม500 บาทนะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับต่อไปนะครับมาดูหลวงปู่ทวดมาครับมีราคาพิเศษไปเลยนะครับราคาพิเศษไปเลยนะครับเอา500 บาทนะครับพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับ ปั๊มซ้ำ500 บาทนะครับเลี่ยมกรอบเก่านะครับ ต่อไปนะครับอีกองค์หนึ่งครับปั๊มซ้ำนะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับเอาราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทครับ ต่อไปนะครับเป็น เตารีดนะครับเตารีด05นะครับ เตารีด05นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับ500 บาทเหมือนกันนะครับ ราคาแบ่งปันไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับปี05หน้าอาปาเช่นะครับปี05หน้าอาปาเช่นะครับมานี่ครับผม500 บาทนะครับ ต่อไปนะครับผมอีกองค์หนึ่งครับอีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับ องค์นี้ก็เอา500 บาทนะครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ เลี่ยมเก่านะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเลี่ยมเก่านะครับ500 บาทครับ มี2องค์นะครับหลวงพ่อเดิมมี2องค์นะครับ อันนี้เอาองค์ละ500พอนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อเงินนะครับวัดห้วยเขนนะครับ มีอยู่3องค์นะครับอันนี้องค์ที่1นะครับผม500 บาทครับ ต่อไปองค์ที่2ครับ ต่อไปองค์ที่2นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับองค์ที่2นี่ครับผม องค์นี้ก็สวยจัดจ้านเลยนะครับ500 บาทครับ ต่อไปนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับองค์ที่3นะครับนี่ฮะ พิมพ์ห้อยเขียนเหมือนกันนะครับองค์ที่3นะครับ องค์ที่3นะครับผม500 บาทนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นเหรียญหล่อ เหรียญหล่อนะครับหลวงปู่ศุขครับ ปากคลองมะขามเฒ่านะครับเหรียญเก่าโบราณนะครับเหรียญเก่าโบราณนะครับองค์นี้ก็500 บาทนะครับผม ต่อไปมาดู อีกองค์หนึ่งนะครับมีอยู่2องค์นะครับเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขมีอยู่2องค์นะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับ500 บาทนะครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับต่อไปมาดูหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่าน2497นะครับนี่เป็นพิมพ์ชะลูดครับผมองค์ที่1นะครับ องค์ที่1นะครับนี่เอา500นะครับมา500นะครับองค์ที่1ครับ ต่อไปองค์ที่2ครับ นี่ฮะ เนื้อว่านสวยๆเลยนะครับนี่องค์ที่2นะครับผม500 บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่3นะครับอันนี้องค์ที่3อันนี้องค์ที่3นะครับผม500 บาทครับ ต่อไปองค์ที่4นะครับ อันนี้เป็นปิดทองแบบกรรมการนะครับปิดทองแบบกรรมการนะครับนี่องค์ที่4นะครับ500 บาทครับ ต่อไปองค์ที่5นะครับองค์ที่5นี่ครับองค์ที่5เป็นพิมพ์ชะลูดครับผมองค์ที่5นะครับพิมพ์ชะลูดครับองค์ที่5นะครับ ต่อไปองค์ที่6ครับอันนี้องค์ที่6อันนี้องค์ที่6นะครับ สวยนะครับนี่ฮะยังเห็นพวกเม็ดมวลสารเม็ดแร่อะไรต่างๆนะครับองค์ที่7ครับ อันนี้องค์ที่7นะครับ ต่อไปองค์ที่8ครับผม นี่องค์ที่8นะครับ สวยๆเลยนะครับนี่องค์ที่8ครับ ต่อไปองค์ที่9ครับอันนี้องค์ที่9นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันอันนี้องค์ที่10นี่องค์ที่10นะครับผม ต่อไปองค์ที่11ครับ นี่องค์ที่11นะครับผม นะครับ รายการต่อไปองค์ที่12ครับองค์ที่12องค์ที่12ครับ องค์ที่12ครับ นะครับ500 บาทนะครับผม ต่อไปองค์ต่อไปนะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับนี่ครับผม 500 บาทนะครับ มีอยู่2องค์นะครับมีอยู่2องค์นะครับ500 บาทนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ500 บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับต่อไปอันนี้เอาพิเศษเลยนะครับราคาแบบราคาทุนไปเลยนะครับทุนไปเลยนะครับเอา 2,000 บาทนะเอา 2,000 บาทแล้วกันนะครับ นี่มาก่อนได้ก่อนนะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับพระร่วงนะครับ ต่อไปนะครับเป็นราหูหลวงพ่อน้อยนะครับอันนี้เอา 1,200 พอนะครับ1,200 บาทมา เอาแบบราคาพิเศษนะราคาทุนนะครับต่อไปพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าครับนี่พระพิจิตรเป็นข้าวเม่า1,000 เดียวนะครับเอา1,000 เดียวนะครับ ราคาพิเศษราคาทุนนะครับแบ่งปันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเสือสาริกานะครับนี่ฮะเสือสาริกานะครับผม อันนี้เอา1,000 เดียวเหมือนกันนะครับ ทักมาได้เลยนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญพระพรหมนะครับจากเพชรวัดดอนนะครับอันนี้เอา 1,200 นะครับผม 1,200 บาทนะครับ มาก่อนได้ก่อนเลยนะครับต่อไปนะครับนี่ครับขุนแผนบ้านกลางนะครับขุนแผนบ้านกลาง เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อไปรายการต่อไปนะครับเป็นพระสมเด็จเอาอันนี้เอาแบบราคาพิเศษเลยนะครับพี่ๆนะครับเอา1,000 เดียวนะครับ1,000 เดียว1,000 เดียวนะครับ1,000 เดียว นะครับมีอยู่5องค์นะครับนี่องค์ที่1นะครับนี่องค์ที่2นะครับเนื้อสวยนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อสวยนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ 1,000 บาทองค์ที่2นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับองค์ที่3นะครับนี่ครับ องค์ที่3นะครับ 1,000 บาทครับผม พอเลี่ยมก็เป็นพันแล้วนะครับเฉพาะเลี่ยมก็เป็นพันนะครับอันนี้องค์นี้สวยนะครับองค์ที่4นะครับ องค์นี้สวยนะครับองค์ที่4 1,000 บาทครับ นะครับผม 1,000 บาทนะครับต่อไปองค์ที่5ครับ อันนี้องค์ที่5นะครับผม องค์นี้ก็สวยนะครับผมองค์นี้ก็สวยนะครับ 1,000 บาทนะครับเอามาก่อนได้ก่อนเลยนะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับต่อไปนะครับเป็นพระสมเด็จ เป็นพิมพ์วัดเกศชัยโยนะครับ7ชั้นนะครับ7ชั้นวัดเกศชัยโยนะครับ500 บาทครับผมอันนี้องค์ที่1ครับ องค์ที่1ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่2นะครับองค์ที่2นะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับผม500 บาทครับ ต่อไปองค์ที่3นะครับพิมพ์วัดเกศชัยโยนะครับอันนี้องค์ที่3ครับผม องค์นี้ก็สวยเลยนะครับองค์ที่3นะครับ500 บาทครับ ต่อไปองค์ที่4นะครับองค์ที่4นี่ฮะอันนี้องค์ที่4นะครับผม500 บาทครับ ต่อไปองค์ที่5นะครับ อันนี้องค์ที่5นะครับผม500 บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจแอดไลน์มานะครับต่อไปนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับองค์นี้สวยครับเนื้อขาวนวลเลยนะครับ500 บาทครับ ต่อไปมาดูพิมพ์ใหญ่อีกองค์หนึ่งครับนี่ฮะ พิมพ์ใหญ่ๆกว้างๆเลยนะครับ พิมพ์ใหญ่ๆกว้างๆเลยนะฮะ500 บาทนะครับ แคปหน้าจอมาได้เลยนะครับพี่ๆชอบองค์ไหน ถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับนี่อันนี้หลังเป็นคลื่นกระดานปาดนะครับหลังคลื่นกระดานปาดครับ500 บาทครับ รายการต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับด้านหลังเป็นแบบเขาเรียกอะไรรอยปูไต่นะครับรอยปูไต่นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับผม500 บาทครับ ต่อไปมาดูแบบหลงรักนะครับน้ำเกลี้ยงนะครับ นี่เนื้อสวยเลยนะครับเนื้อสวยทุกองค์เลยนะครับ500 บาทครับ นี่ฮะแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับสมเด็จนะครับมีให้เลือกหลายองค์นะครับ เอาองค์ละ500นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ อันนี้ นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมซื้อหลายองค์ <coughs> ก็มีแถมนะครับมีแถมมีลดนะครับผมขอบคุณครับ